บอกแล้วข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะยงเขาบอกว่าให้แบ่งเงินแสนห้าหมื่นเจ็ดพันล้านที่จะไปทำดิจิตอลรอบสามนะคะมาทำระบบบริหารจัดการนะทั่วประเทศโครงการละห้าถึงสิบล้านจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่าท่านเห็น,น,น 1, ด้วยไหมครเอ่อมันก็เงินบาทเดียวกันแต่ว่ากลไกในการใช้อาจจะมีความแตกต่างนะครับในมุมนั้นเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้าง นะครับปรับเพิ่มเพิ่มโครงสร้างพื้นฐานนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลไม่ได้รัดเลยแล้วเราก็มีกลไกในการทําอยู่แล้วผ่านงบประมาณประจำปีผ่าน,นกลไกงบกลางที่ท่านนายกมาสงขาวันนี้ก็มีนะครับที่จะอนุมัติในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแต่ถามว่าเงินในบาทเดียวกันแล้วจะไปกระตุ้นเศรษฐ,ฐกิจแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรต้องเรียนว่ากลไกในการใช้เงินเนี่ย ความเป็นรัฐเนี่ยมันทําให้กลไกในการใช้เงินเนี่ยมันไม่มี e อ f i c i e n c y ไม่มีประสิทธิภาพเท่าด้วยซ้เม็ดเงินที่ลงถึงมือประชาชนเนี่ยหมุนลงเศรษฐกิจแน่นอนส่วนมากก็คือการจับจ่ายใช้สอยการบริโภคการลงทุนครอบครัวครัวเรือนนะครับของภาครัฐเนี่ยผ่านกลไกในการจัดซื้อจัดจ้างผ่านกลไกในการดําเนินการเนี่ยกว่าเม็ดเงินมันจะเทิร์นลงไปในระบบเนี่ยมันกลับช้ากว่านะครับไม่ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะครับ แต่หมายความหมายก็คือรัฐความเป็นรัฐเราเนี่ยรัฐบาลเราเนี่ยเรามีโครงการเงินหมืน่นเราก็เติมลงไปเพื่อให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับแต่ในขณะเดียวกันเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรามีกลไกอื่นอยู่แล้วนะครับหากมีความจําเป็นจะต้องแบ่งสัดส่วนหนึ่งไปทําหรือไม่อันนี้เดี๋ยวมาคุยกันได้แต่ว่าในขณะนี้ยังไม่ได้พิจารณา อัปเดตความคลิปหน้าล่าสุดในการเดินหน้าแจกเงินดิจิทัลบัลเลต์หนึ่งมบาทในเฟสที่3ล่าสุดค่ะกลุ่มนี้ทางกระทรวงการคลังมีการประกาศเพิ่มอีก9กลุ่มนะคะว่าไม่ผ่านในการรับเงิน1นึ่งมบาทแน่นอนค่ะส่วนใครจะเป็นคนที่อยู่ในส่วนของกลุ่มนี้วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามและชัดเจนค่ะหากมีการตรวจสอบสถานะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐขึ้นสถานะข้อความแบบนี้ท่านอาจจะเป็นผู้ที่โดนตัดสิทธิ์ในการรับเงิน1นึ่งมนบาทอย่างแน่นอนวันนี้นันจะพาคุณ ผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารและในส่วนของการเพิ่มอีก9กลุ่มไม่ผ่านในการรับเงิน1นึ่งบาทคุณผู้ชมจะเป็นหนึ่งในนั้นในการรับสิทธิ์กระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเลตหนึ่งื่นบาทในเฟสที่3คลิปนี้ต้องติดตามค่ะคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกําลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อก็ไม่เป็นน้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศที่ติดตามแล้วก็อัปเดตความคืบหน้าในการเดินหน้าโครงการกระตุษษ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 ้นเศรษฐกิจดิจิทัลบอลลีตหนึ่งหมื่นบาทในเฟสที่3ล่าสุดนะคะโครงการแจกเงิน1นึ่งหมื่นบาทในเฟสที่3ก็มีการประกาศออกมาทั้งหมด9กลุ่มที่จะโดนตัดสิทธิในการรับเงิน1นึ่งหมื่นบาทช่วยอยู่แล้วโดยไม่ต้องลุ้นค่ะโดยจะมีการแบ่งเป็นเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วก็ชัดเจนว่าใครที่ถูกตัดสิทธิในส่วนของการรับเงิน1นึ่งหมื่นบาท เฟสที่3ค่ะกลุ่มแรกคือคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและยังไม่ได้ยืนยันตัวตนกลุ่มนี้จะหมดสิทธิ์ในการรับ สิทธ์ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัล a l l e t เพราะว่าปิดรับลงทะเบียนไปแล้วแล้วก็ผู้ที่มีรายได้เกิน8ปดแสนสี่หมื่นบาทค่ะคุณผู้ชมกลุ่มนี้โดนตัดสิทธิ์แน่นอนรวมไปถึงเป็นผู้ที่มีเงินฝากกับทางธนาคารพาณิชย์แล้วก็ทางสถาบันการเงินนะคะเกิน50,000นบาทก็จะโดนตัดสิทธิ์ในส่วนของการรับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลเบลต์เหมือนบาทค่ะแล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำนะคะคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับเงิน1นึ่งหมื่นบาทแล้วก็เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ หรือว่าถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการต่างๆของทางภาครัฐรวมไปถึงเป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการโครงการอื่นๆของทางภาครัฐและเคยได้รับเงินดิจิทัลวอลเลตในเฟสที่1เฟสที่1ก็คือผู้พิการค่ะคุณผู้ชมและก็ผู้ที่ถือบัตรสิทธิการแห่งรัฐได้รับเป็นเงิน1นึ่งบาทเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีไปแล้วแบบพร้อมเพย์นะคะแล้วก็กลุ่มที่โดนตัดสิทธิ์ในส่วนของการรับเงินในเฟสที่3ก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของเฟสที่2คือเงินสด1นึ่งบาทในกลุ่มผู้สูงอายุทีี่่ลลลงงททะเเบยนนนวผาาอปพิคชัร แล้วก็มีการรับสิทธิ์ในส่วนของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะรวมไปถึงผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะซึ่งอยู่ระหว่างการต้องโทษจำคุกในเรือนจำค่ะคุณผู้ชมและผู้ที่อายุไม่ถึง16ปีบริบูรณ์ก่อนวันที่16กันยายน2507นก็จะโดนตัดสิทธิ์ไปเลยค่ะซึ่งรัฐบาลย้ำว่าพี่น้องประชาชนใน9กลุ่มนี้นะคะโครงการเติมเงินดิจิทัลบัลเลตหนึ่งหมื่นบาทในเฟสที่3จะเริ่มดานนิโครรงก ในไตรมาสที่2และก็ในปี2568ซึ่งอยู่ระหว่างในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน2568ค่ะ เงินดิจิทัลโมเดลนะคะอาจจะมีการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งไม่สามารถแลกเป็นเงินสดแจกเป็นเงินสดถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้แต่ในส่วนของพี่น้องประชาชนนะคะตอนนี้รัฐบาลโดยคณะอนุกรรมการค่ะมีการทบทวนในเรื่องของเกณฑ์การใช้สิทธิ์ในส่วนของพื้นที่แล้วก็ร้านค้าสามารถถอนเป็นเงินสดได้เลยนะคะแล้วก็ไม่จําเป็นต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีสามารถเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลโมเดลหนึ่งืบาทในเฟสที่3ค่ะ ส่วนผู้ที่อยู่ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายสามารถตวรวจสอบสิทธิผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อยืนยันรับสิทธิ์ได้เลยนะคะในส่วนของการยืนยันรับสิทธิตรงนี้ในส่วนของแอปพลิเคชันทางรัฐรัฐบาลจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าจะให้ตวรวจสอบสิทธิผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเมื่อไหร่อย่างไรและที่แน่นอนค่ะในส่วนของการผ่อนปลนในเรื่องของเงื่อนไขในการใช้จ่ายเพื่อประชาชนร้านค้าแล้วก็ใช้จ่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นการประชุมแล้วก็สรุปรายละเอียดที่ชัดเจนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์2 5ง านี้อาจจะเป็นปลายเดือนนี่เองค่ะขอย้ําว่าในส่วนของการทบทวนการใช้จ่ายวงเงินดิจิทัลวอลเลตหนึ่งมืนบาทนะคะใช้จ่ายอะไรได้บ้างโดยเงื่อนไขย,ยังคงเป็นหลักเกณฑ์เดิมค่ะคุณผู้ชมแต่สินค้าที่ไม่สามารถซื้อได้นะคะก็จะอยู่ในส่วนของหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์โทรศัพท์มือถือโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เอาบัตรกำนันบัตรเงินสดทองค oy, ําเพชรอยน้ํามันเชื้อเพลิงกา๊าซธรรมชาติแล้วก็ในส่วนของ บริการบางส่วนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะกลุ่มนี้นะ่ะโดนตัดสิทธิ์แน่นอนค่ะคุณผู้ชมแต่สําหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ก็อย่าลืมเข้าไปตรวจสอบสถานะนะคะตอนนี้ค่ะท่านอยู่ในขั้นตอนที่3ทุกคนส่วนมากจะอยู่ในขั้นตอนที่3คือระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ ถ้าหากรัฐบาลนะคะเปิดสิทธิ์ให้ตรวจสอบสิทธิ์เมื่อไหรนะคะเราก็จะวิ่งขึ้นไปสถานะที่5คือได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัล w a ลเลต1หนึ่มื่นบาทแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์นั่นเองค่ะรอคอยความชัดเจนจากภาครัฐอีกครั้งหนึ่งเรื่องเฟดสามที่บอกว่าจะมีการปรับเงื่อนไขให้เปลี่ยนเป็นเงินสดได้อะค่ะอยู่ในมิติของดิจิทัลแหละ ก็คือเราสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้แล้วใช่ไหมคะหลังจากนี้ถ้าสมมติรอข้อสรุปจากคณะกรรมการ <c oughs> แต่แต่มีแนวโน้มที่จะใช้เป็นพื้นที่เหมือนเดิมนี่คือข้อมูขาาลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ